สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้มาที่ ลานพระบรมรูปรห้านะครับผมไปดูการแสดงในช่วงของ อ่าช่วงกลางคืนนะครับ วันนี้เป็นคืนวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ตุลานะ มีการแสดงเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
หลายบ้องหลายบ้อง ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมาหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเป พวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าบุญศาลาให้บอกที่มาข้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตกด้วยสวิง และเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต อันนี้โมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นนาเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคซะที่ไหน ต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย เวียนว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่ อ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลาก็เป็นนางเปพวกปลาซิวทะเลที่ปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวน้ำตกด้วยสวิงเราเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไป นี่โมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นและเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสักที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ
เดาแห้งๆเดาแห้งๆผู้สาว เอาบ่เผลอเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา พอถึงวันนี้ขอให้มีเฮหน่อย ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาแต่งงานให้มันเฮฮาชีวิตที่ว่ากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์อาลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวนก็ให้รวยรวยมาแต่งงานมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ ผู้สาวผู้เพอขอเสียงให้ ผู้สาวผู้เพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างไรแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อข้างแม่ยาอย่าอย่าด่านินทาลูกไผขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเด็กๆขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆนะเด้าตายแน่ๆคนมีทางแก้ก็คือสูงสั้นอายกก่อนจากเป็กจังค่อยออกอาการส่งพ่อเพอนำกัน มาเด้อมา เด้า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  ฟ้าอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เมื่อยเมื่อย ผู้ใดหีเขียวว่าขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้ใดหีเขียวว่าขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นอาหารให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้ขอให้สุขใจถ้าฟังเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายได้งานหลายๆเอาตายแน่แน่เพิ่งมีทางแก้ก็คือสุขสันต์อาเดาก่อนจะเป็นจังค่อยออกอาการสุขพ่อเผอนำกัน มาเด้อมา พวนผมดวงพ่อเผอนำกัน มาเด้อมา อย่าแผ่วอย่าแผ่ว เขาบอกหัวเผลอแล้วเจอกันค่ะ
สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไว้ เพราะใจมันปรารถนา
หน้าเวทีว่างเลยพี่
รู้ก็รู้อยู่ว่าเขานั้นมีพันยา แต่ใจเรา ไม่เคยจะลืมสักที ว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามอง เฝ้ามองตั้งแต่ผัว
สองแม่น้ำโขงมันเววาสาวโคงเทียมมือนี้คนรักลา ยืนเทิงฟ้าเบิ่งแห่งลา มีไม่จอยพอสมรอท่าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ใส่ว่าสิหาจากภาพเปลี่ยนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เคยว่า เด็กๆระวังด้วย ยืนคอยท่าบนนิ้วยิ้มผ้าแสงมืองามเด็ดเห็นแนวปวดเรามันเราอยู่ใจนัดน้องไว้มีไม่ควงเขาเอิ้นว่าแฟนวันกันเลิกลาคนมาทาน้ำตาย้อยหลังพี่บังหักลูกผสมโนหาเอ ตะวันแดงสกลนคร สดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หาพายถ่ายรูปบ่เป็นทางใจบ่มันแน่นที่สีแต้มลาเห็นไหมมา ง่ายแค่น้อใจชายหมดความหมายคือหมอกคือแสงความหาอ่อนแหงมันลาลอยทั้ง ใจภาพเปลี่ยนสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งผิวโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงกันความคิดถึงกันดึงอ้ายบ่อยู่ทางผู้มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนสูนใจกันมีลมผ่อนกันให้ลมพันหูยืนเต็มคู่เซลฟี่วันชมไอ้ใจดำทั้งทำลงดา มันจะมีอยู่ผู้หนึ่งพวกเขาเต้นเป็นมาเต้นผู้เดียว เจ็บหลาย เด้อ ม้วนม้วนพี่น้อง ตื่นเช้ามาถ้าบ่นปวดแอวจะทุบให้นะ อีกสักหนึ่งเพลงอีกสักหนึ่งเพลงเอาใจผู้สาวฟ้อนด้านหน้าเวทีกันแล้วกันนะฮะ